ลุงลุงลุงเอาน้ำมาส่งหน่อย
เอามาทั้งแท้งเลย
แต่กันเขาเหมือนแล้วมึง
ถามกูอยากกูอยากเหมือนหรือเปล่า ก่อนส่งอันต้องต้องมีลีลานะครับผม
ลีลาอะไรอ่ะ
อันเป็นลีลาการส่งของครับผม
อ๋อแบกน้ำมานี่ต้องเต้น
ครับผม
ต้องมีเพลง
ถ้าไม่มีเพลงอ่ะ
โอ้ส่งก็ได้ครับ
เฮ้ย
มันก็ได้ feel ครับ
เอาเพลงมาเพลงมา
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลาง ไอ้หอยดำๆฉันพัดทิ้งน้ำไปเลยเที่ยว หอยลงหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล
อ่ะกินเลยกินเลย